สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel อัปเดต อัปเดต อัปเดตข่าวบอย ข่าวบอยศิริชัยนะครับ พี่น้องมหาสารคามและใกล้เคียง คือใครที่เป็นคนจังหวัดมหาสารคามอ่ะและอยู่ใกล้ๆเคียงนะครับ วันที่ 22 นะฮะ 22 สิงหาคมนี้ผมจะไปร่วมฟ้อนในงานเฉลิมฉลอง 160 ปีเมืองมหาสารคาม คือเจตจำนงของบอสเนี่ยบอยเขาต้องการให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับ อยากให้พี่น้องบ้านเราพร้อมหน้าพร้อมตากันร่วมบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในครั้งนี้ครับเป็นความร้องขอนะครับของผู้จัดการบอยศิริชัยนะบอยเนี่ยเป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนทำงานดีนะครับ แล้วก็เป็นผู้เสียสละด้วย ใครที่สัมผัสตัวจริงมาจะเข้าใจเนาะว่าบอยเขาเป็นคนที่มีมานะในการทำงาน มีวินัยอ่ะมีวินัย จริงๆคำว่าวินัยเนี่ยแอดดิวอยากจะส่งเสริมนะ ส่งเสริมทุกคนเลยว่าวินัยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกสายอาชีพนะครับ ไม่ว่าคุณจะขายของ ขายอาหาร ขายผักขายปลานะครับ คุณจะทำอาชีพบริษัทนะอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับการคีย์ข้อมูลมั่ง ลงข้อมูลบันทึกประจำวัน จะเป็น QA QC โรงงานอุตสาหกรรม หรือเป็นนักร้องเป็นศิลปิน ทุกคนมีวินัยจะได้ดีแน่นอน เพราะว่าการมีวินัยเนี่ยมันคือการทำอะไรซ้ำๆ บางคนเบื่อใช่ไหมฮะทำอะไรซ้ำๆเดิมๆเบื่อมากๆเลย มีงานอะไรให้ทำอีกไหม มันน่าเบื่อจริงๆจำเจเดี๋ยวถ่ายพาสปอร์ตเดี๋ยวถ่ายนู่นถ่ายนี่อ่ะไม่เป็นไรครับ เพราะว่าการที่เราทำงานเนี่ยเราทำงานในตำแหน่งไหนล่ะ ถ้าตำแหน่งที่เราทำมันเป็นอะไรที่เดิมๆอาจจะเปลี่ยนรูปแบบโดยการทำอะไรก็ได้เพื่อไม่ให้ตัวเองเบื่อ หาอะไรทำหากิจกรรมทำนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราเบื่อในทุกๆวันเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้เราทดสอบตัวเองว่าเรามีวินัย และเราทำมันจนคล่อง เมื่อมีวินัยแล้วทำมันจนคล่องเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำอะไรได้อย่างง่ายดายอาเช่นเราทำงานที่เราคิดว่าไม่ถนัด แต่เรามีวินัยไง แล้วคนมีวินัยแม่งโคตรโชคดีตรงที่ว่า เมื่อทำไปแล้วเนี่ยความอดทนที่ทำทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นแกร่งขึ้นนะครับ จากคนที่ไม่มีวินัยกลายเป็นคนมีวินัย เป็นคนเก่งเป็นคนขยัน แล้วเราจะสามารถทำงานอื่นๆ ต่อได้อย่างสบายใจมากๆเลยนะครับ นี่คือหลักของการทำงานหลักของการมีวินัยเนาะอ่ะต่อนะครับร่วมบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนะครับของบอยในครั้งนี้นะ พี่น้องจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยสามารถเดินทางมาชมและมาร่วมงานได้ มาหลาย ๆ เด้อ 16 นาฬิกาอ่ะ4โมงครับผม 4 โมงเนี่ยณวงเวียนหอนาฬิกากลางเมืองมหาสารคามนะครับ มาได้เลยนะบอยเขาก็จะรออยู่ตรงนั้นแหละนะครับนะดูคอมเมนต์มั่งป๊าดมาหล่อแท้สุดยอดมากๆจ้า หล่อแท้เนาะหล่อมากๆเลย คุณพ่อน้องแฝดสามีสุดที่รักของคุณแอนอรดีและครอบครัว ต้องไปดูไปชมให้ได้ขอเตือนนิดนึงนะครับ เวลาไปรับชมเนี่ย ขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าช่วงนี้ถนนลื่นฝนตกบ่อยเนาะ ครั้งเคยไปอยู่มหาสารคาม 2 ปีสำหรับคนที่เคยไปแล้วก็ส่งกำลังใจไปได้นะครับ คือไม่จำเป็นต้องว่างนะ ไม่จำเป็นต้องว่างต้องทำตัวให้ว่างตลอด แต่ถ้าเกิดว่าใจมีให้หรือใจอยากจะไป มันก็คือความพร้อมใช่ไหมครับก็ต้องล่วงหน้านิดนึงก็ต้องไปกันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเพิ่งรู้หรือ อาจจะเป็นแฟนคลับบอยแต่เพิ่งรู้ เกี่ยวกับเรื่องของการไป โรงพยาบาลหรือจะไปเที่ยวตามต่างจังหวัดแล้วเพิ่งมาเห็นเพิ่งมารู้การอัปเดต ก็ส่งใจไปได้ครับไม่ ต้องกลัวบอยเขาคิดมากนะบอยเขาเข้าใจนะภูมิใจมากๆที่น้องบอยเนี่ยเป็นหมอลำหล่อเป็นคนสารคามคือกันเด้อจ้านะ สิได้พ่อกันบ่เนาะคนมาหลายแท้นะฮะ คุณพ่อน้องเพชรพลอยคือที่สุดบาสมาหล่อแท้ไม่ใช่บาสมาหล่อแท้บอสมาหล่อแท้นะ เริ่มพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกแล้วตอนนี้ <laughs> นะครับอยากจะไปจริงๆงานนี้นะเราจะกู้ศักดิ์ศรีเราคืนมาศักดิ์ศรีอะไรเอ่ย <laughs> กู้ศักดิ์ศรีก็เรียกได้ว่ากู้ความเป็นคนที่มีความรักต่อองค์กรขึ้นมาดีกว่าเพราะว่าองค์กรของหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเต็มที่ทุก EP เราเห็นบอยที่ไหนเนี่ยเรารู้เลยว่านี่คืองานคุณภาพนี่คืองานที่เขาจัดเต็มทุกคนนอนกลางดินกินกลางทรายทุกคนเหนื่อยล้าเพื่อที่จะมาทำโชว์ ดีๆให้กับแฟนๆได้เห็นเพื่อที่จะมาทำโชว์และ entertain ให้กับท่านผู้ชมด้วยนี่แหละคือความลำบากของหมอลำแต่ อย่าให้พูดถึงเรื่องของอื่นๆนะในเรื่องของความรู้สึกของ แฟนคลับนะครับเขาก็จะเต็มที่เหมือนกันเขาก็รักเหมือนกันนะ พวงมาลัยน้ำใจทุกดวงนะครับใครทำก็ทำไปนะใครมีให้ก็เอามาให้เอามาคล้องคอกันเพราะว่า ของเหล่านี้บอกตรงๆเลยว่ามันคือของที่ ดีมากๆแล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวหมอลำเนี่ยเขาต้องกราบไหว้บูชานั่นก็คือศาสตร์วิชาในเรื่องของความเป็น สมาชิกในภายใต้องค์กรหมอลำใจเกินร้อยนั่นก็คือคุณครูนะครับผู้ประสานวิชาแล้วก็เราต้องไหว้ทำก่อนการแสดงทุกครั้งนะคุณครูสำคัญมากๆเลยถ้าเราไม่ลืมครูเราก็จะเป็นผู้รู้วิชาถูกไหมครับแต่ถ้าผู้ใดลืมคุณครูลืมศาสตร์วิชาก็จะอาจจะเป็นคลายอ้อหรือเปล่าหรือยังไงฮะนั่นแหละอาจจะแบบว่าทำผิดผีทำผิด ไปแล้วทำสิ่งที่ไม่ดีไปแล้วก็ไม่อยากให้เกิดเพราะทุกคนคือ คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตหมายถึงว่าแฟนคลับนะของบอยเนี่ย คือสำคัญแล้วก็ถ้าไม่ได้พวกคุณพวกเราก็อยู่ไม่ได้นะครับบอยเขาพร้อมที่จะมีสำนึกตลอดและเขาพร้อมที่จะต้อนรับทุกคน เขาพร้อมที่จะทำโชว์ดีๆแล้วก็ entertain ให้กับทุกคนได้อย่างมีความสุขทุกคนกลับบ้านไปยิ้มแน่นอนครับมีความสุขแน่นอนเพราะหมอลำที่เขาเล่นเนี่ยมันไม่ใช่หมอลำที่กะโหลกกะลานะครับแต่เป็นหมอลำที่มี taste เป็นหมอลำที่มีครูเป็นหมอลำที่ยกระดับ ความเป็นหมอลำสากลมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้อยากจะฝากเลยนะ ว่าพ่อบอยเนี่ยเขาเป็นหมอลำร่วมสมัย เป็นหมอลำที่บอกได้เลยว่าอินเตอร์นะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไป ย้ำนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถมารับชมได้นะครับวันที่ 22 สิงหาคมนี้บอยจะไปร้องรำนะครับ ร่วมฟ้อนในงานเฉลิมฉลอง 160 ปีที่เมืองมหาสารคามนะครับ แล้วก็พี่น้องจังหวัดใกล้เคียงนะฮะสามารถเดินทางมาชมได้นะครับในช่วง 4 โมง วงเวียนหอนาฬิกากลางเมืองมหาสารคามนะครับยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ